ทั้งสวยทั้งอร่อยนะครับผมวันนี้ ดอกกระเจียวนะครับ เก็บมาสดๆจากสวนเมื่อกี้เลยนะครับ ได้มาหนึ่งกำมือนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปลวกกินกับน้ำพริกนะครับ แล้วก็ปลาทูอร่อยเลยนะครับ พามาดูกระเจียวที่แม่ปลูกไว้นะครับผม เอาไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมาก เดี๋ยวปีนี้คงจะได้ขยายไปอีก ดูแห้งๆเนาะ นี่นะครับ แม่ก็จะปลูกไว้ตรงโคนต้นมะม่วง นี่นี่ได้แล้วหนึ่งหน่ออู้ขาด นี่นะครับอวบๆแบบนี้เลยหาหอมมาก ไปดูต่อสิมีตรงไหนอีก ฝั่งนี้นะครับอู้ดูดิกอเนี้ย อันนี้มันแก่แล้ว แต่อันนี้โอ้โห นี่ดูมันถอดได้แบบนี้เลยนะทุกคน เหมือนถอดเห็ดปลวกเลย แบบนี้อร่อยอ่ะ ผมชอบกิน ถ้าอย่างนี้มันก็จะเริ่มแบบ เริ่มมีความแบบหยาหยาแล้วอะนิดนึง ดูต่อสิมีไหมอ้าว เด็กชายบิ๊กแบ็กมาแล้ว มาจากไหนเนี่ยโอ้ยนี่แกะแล้วอะมีเยอะมากเลย มันออกมาช่วงนี้ แต่ว่าไม่ได้เก็บ น่าจะแก่หมดแล้ว อันนี้ยังพอได้ไหมนี่ก็แก่แล้วอะหมดยังหมดยังเออนี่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 ได้อยู่ตัวนี้อืมนี่ก็ขาด ดูดิ มีแต่อวบๆไปกันต่อดอกเขาสวยเหมือนกันนะ อร่อยด้วยแล้วก็สวยด้วย ค่อนข้างจะอันนี้แก่แล้วอะ ดูสิ ดูสิ กอนี้ไม่มีเลย ก็คือเขาแก่หมดแล้ว แก่แล้ว จะได้กินไหมเนี่ย ส่วนมากเป็นต้นหมดแล้ว หน่อเขาหมดแล้ว นี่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  ถ้าออกแบบนี้ ถ้าออกแบบนี้คืออร่อยเลย ยังอ่อนๆ ขาด <laughs> ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หมดยัง อันนี้มันสามารถขุดแล้วก็ขยายไปได้อีกนะครับทุกคน เดี๋ยวปีนี้ก็คิดว่าน่าจะขยายแบบให้มัน กว้างๆเยอะๆขึ้น มะม่วงก็เริ่มหมดฤดูแล้ว มีมีไหมไม่มี ได้แค่นี้ กอนี้ได้แค่อันเดียว มาดูอีกกอหนึ่ง นี่นี่ อืม นี่นะครับผม ดูก่อนสิ นี่ตัวนี้กำลังออก เล็กๆอันนี้ก็เอา ขาด หอมอ่ะ นี่ เห็นไหม สวยๆเลย อืม นี่นะครับ หมดยัง นี่พอลวกแล้วนะ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคละ ไปดูกอสุดท้ายกันครับทุกคน ตรงนี้ก็ชอบออกอยู่เด้อ แต่ว่าออกไปก่อนหน้านี้คือเยอะมากแล้ว น่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้ เขาแก่แล้วทุกคน นี่นะครับ หมดละ ได้มาแค่นี้นะครับผม นี่ ปลูกง่ายนะ แล้วก็ใส่แต่ขี้วัวอย่างเดียวนะครับ ครบรอบเขาก็ออกมา แบบนี้เลยนะ ได้กินหลายรอบแล้วด้วยนะครับ โอเคครับ